สวัสดีครับพบกับ PaperoPrint นะครับวันนี้นะฮะมีตัวอย่างผลงานมาให้ดูครับอันนี้เป็นการทำสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งเป็นสติ๊กเกอร์กันน้ำนะครับหรือว่าเรียกว่าสติ๊กเกอร์ PP นะครับสติ๊กเกอร์ PP เนี่ยคุณสมบัติที่โดดเด่นจริงๆของเขานะครับก็คือการที่ตัวสติ๊กเกอร์นะฮะสามารถป้องกันน้ำได้นะครับการป้องกันน้ำได้เนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างนะฮะป้องกันน้ำได้ประโยชน์ของมันก็คือการที่เราจะเอาไปติดพวกไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำนะครับขวดแชมพูนะครับหรือว่าติดที่ขวดน้ำหรือว่าอะไรต่างๆที่เราต้องการให้ฉลากของเราเนี่ยไปอยู่บนนั้นนะครับมันจะไม่หลุดไม่ลอกเหมือนสติกเกอร์อื่นๆนะครับแล้วก็สติกเกอร์นี้เนี่ยข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทนความร้อนได้ถึง 90 องศา เพราะฉะนั้นแสดงว่าเราสามารถนำสติกเกอร์เจ้าสติกเกอร์ PP นะครับไปติดกับวัตถุหรือว่าพวกบรรจุภัณฑ์ที่มีความร้อนได้อย่างเช่นน้ำเต้าหู้ร้อนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดความร้อนนะครับนี่นะครับสติกเกอร์ PP นะครับแล้วก็อีกคุณสมบัติโดดเด่นหนึ่งของสติกเกอร์ PP เนี่ยก็คือตัวสติกเกอร์จะมีความเรียบนะครับจะมีความเรียบกว่าสติกเกอร์อื่นๆนะครับแล้วก็ทางเพจของเรานะครับ PaperoPrint เนี่ยก็จะรับออกแบบด้วยนะครับอย่างทางคุณลูกค้า Sweet Box Nara เนี่ยนะครับก็จะมีออกแบบเป็นโลโก้นะครับนี่นะครับเป็นน้องแมวน่ารักมากเลยครับลูกค้าก็จะบีฟงานมาว่าอยากได้เป็นน้องแมวแบบนี้โทนสีประมาณนี้นะครับทางเราก็จะออกแบบตามงานที่ลูกค้าบีฟมาให้นะครับว่าอยากได้แบบไหนนี่นะครับสติ๊กเกอร์ PP ใครสนใจนะทัก inbox แอดมินมาได้เลยนะครับวันนี้ PaperoPrint ลาไปก่อนสวัสดีครับ